เห็นแล้วก็อดปลื้มใจแทนสาวๆ และสตาฟโค้ชทีมชาติไทยไม่ได้ค่ะ เมื่อสถานเอกอัครราชทูตแห่งกรุงบราซิเลียประเทศบราซิลค่ะ ได้จัดเลี้ยงอาหารไทย แก่นักตบลูกยางสาวไทยค่ะ พร้อมด้วยทีมงานสตาฟโค้ชชนิดที่ว่าหายคิดถึงบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง อาหารดีถูกหลักโภชนาการ และยิ่งเป็นอาหารที่ถูกปากด้วยแล้วก็ยิ่งเสริมพลังให้แก่สาวๆ เป็นทวีคูณเลยค่ะ โดยมื้อแรกค่ะ หลังจากที่สาวไทยและทีมงานสตาฟโค้ชค่ะเดินทางถึงกรุงบราซิเลียประเทศบราซิล ทางท่านทูตค่ะ ท่านศักดิ์ศรีพรหมโยธีและคณะจัดอาหารไทยค่ะ เลี้ยงมื้อเที่ยงต้อนรับทีมงาน เมนูอาหารที่จัดในมื้อนี้ค่ะ มีทั้งผัดผัก หมูกระเทียม ไข่เจียว และแกงเผ็ดค่ะ มื้อนี้เนี่ยคงทำให้สาวไทยและทีมงานสตาฟโค้ช enjoy eating กันเป็นแถวๆ และคลายความคิดถึงบ้านไม่มากก็น้อยค่ะ เพราะห่างหายจากอาหารไทยมา1สัปดาห์เต็มๆค่ะ หลังจากแข่งสนามแรกที่ประเทศตุรกี ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ทางท่านทูตและคณะเนี่ยใจดีกับสาวไทยและสตาฟโค้ชมากเลยค่ะ มื้อเที่ยงของเมื่อวาน 10 มิถุนายน 2566 ค่ะ ทางสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบราซิเลียประเทศบราซิลค่ะ ได้จัดเสริมความอร่อยให้แก่ทีมนักตบลูกยางสาวไทยอีกครั้งค่ะ ด้วยการเลี้ยงมื้อเที่ยงที่เต็มไปด้วยอาหารโปรดของสาวๆ อย่างเช่นไก่ทอด ไก่ย่าง ลาบหมู และต้มแซ่บค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวเหนียวร้อนๆ เติมพลังให้กับสาวๆ และทีมงานสตาฟโค้ชค่ะ ก่อนออกซ้อมในช่วงเย็น แอดเห็นแล้วยังอดกลืนน้ำลายไม่ได้เลยค่ะ ดูแล้วแซ่บจริงๆ ดูจากสีหน้าและอาการของสาวๆแล้ว enjoy eating กันเป็นแถวๆ งานนี้สาวไทยของเรามีพลังในการตบขึ้นมาเป็นกองเลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ทางท่านทูตและคณะเนี่ยยังมอบน้ำดื่มให้กับสาวๆเนี่ยได้นำกลับไปดื่มที่พักอีกด้วยค่ะ แอดเห็นแล้วก็ตื้นตันใจค่ะ ดีใจแทนสาวไทยและสตาฟโค้ชมากค่ะ เพราะไม่ว่าพวกเธอเนี่ยจะเดินทางไปแข่งขันที่ไหน ก็จะมีกำลังใจจากคนไทยค่ะที่คอยสนับสนุนไม่ว่าจะไปเชียร์ถึงขอบสนามหรือแม้แต่การจัดเลี้ยงอาหารไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแทนทีมงานด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคนไทยยังไงเราก็ไม่ทอดทิ้งกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นสาวเป็นแค่นะแตกลูก พี่หอด แล้วเดินข้ามถนนไม่มองรถด้วย ไม่เลยไม่โดนชนก็บุญแค่ไหน